คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าเป็นปัญหาใหญ่เหลือเกินค่ะสำหรับคุณผู้ปกครองนะคะบางคนค่ะแล้วก็ใช้คำว่าส่วนใหญ่ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีบุตรมีหลานกันแล้วนะคะที่จำเป็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าเทอมให้กับลูกๆหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเวลาของสงกรานต์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันวันนี้จะพามาฟังเสียงฟังเสียงปัญหาของคุณผู้ปกครองหลายๆคนนะคะแล้วก็มาดูกันว่าแล้วทางออกที่เขาจะทำได้แล้วการที่เขาจะหาเงินมาเนี่ยเขาจะมีการหาเงินด้วยวิธีไหนจะมีการอดออมเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเพื่อนำไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูกๆหลานๆของเขานะคะติดตามกับสองสาวเลยค่ะคุณเฟยและคุณทอยจอยในช่วงปากท้องร้องป่าวค่ะ อยู่กับสองสาวแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้ว
มีบุตรหลานกันแล้วหรือยังที่จำเป็นจะต้องไปเสียค่าเทอมให้พวกเขาอะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่าต้องหาคู่ก่อนค่ะ
<laughs> อ๋อตอนนี้ยังไม่มีนะเราสามคนโชคดีเหลือเกินที่ยังไม่มีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้แต่ว่าใครก็ตามที่ที่เป็นพ่อคนเป็นแม่คนแล้วค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ด้วยเหมือนกัน
อย่างนะอย่างนะ อืม แหมหนักใจนะช่วงนี้
ใช่ไหมคะ อืม
ตั้งแต่ต้นปีมาเลย เรียกว่าเรียกได้ว่าเสียเงินในเรื่องของต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ
อืม ไหน
ซื้อ
ค่ะ
จะวันวาเลนไทน์อีก
ของเยี่ยมญาติไหว้ผู้ใหญ่ใช่ต่อเนื่องกันมาเลย
อืม ค่ะซื้อของวาเลนไทน์ก็ไม่ใช่น้อยๆใช่ไหมคุณเฟยคะ
ใช่ค่ะ อย่างดอกกุหลาบเลยนะ
<laughs>
ที่เราไป ที่คุณทอยไปสำรวจมาวันนั้น
อา
ใช่ดอก
น่ะค่ะ
ตอนนั้นราคาดอกกุหลาบก็เยอะเหมือนกัน
กุหลาบฮอลแลนด์ ดอกกุหลาบของเอ่อของไทยเราเองกุหลาบเชียงใหม่เชียงใหม่
อืม
ต่อเนื่องมายาวตรุษจงตรุษจีนกันมาอีก
ค่ะ
แล้วก็มาถึงเมษายนแหมเดือนหน้าร้อนรับซัมเมอร์กันแบบนี้ก็ต้องขึ้นปีใหม่ไทย
ค่ะ
ซื้อของแบบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่สรงน้ำพระต่างๆ
ใช่
ทุกอย่างเป็นเงินไปหมด
เป็นเงินเป็นทองไปหมดโดยเฉพาะยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้อะไรก็เป็นเงินเป็นทองหลังจากสงก่รานต์เพียงแค่ไม่กี่วันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเดือนหนึ่งก็ได้อะ
ใช
อืม
ก็จะถึงช่วงเวลาของการเปิดเทอมของบุตรๆหลานๆกันแล้ว
แหม
ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่คุณคุณผู้ปกครองก็จะต้องกุมขมับกันแล้วแหละโอ๊ยแล้วฉันจะไปหาเงินมาจากไหนโอ๊ยแล้วฉันจะหาเงินทันหรือเปล่าเงินที่ฉันอดออมมาตลอดทั้งปีเพื่อส่งเสียบุตรหลานเนี่ยเอาไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไปก็เกือบหมดแล้วแล้วจะทำยังไงอ่ากับกับค่าเทอมของลูกที่ก็จำเป็นจะต้องจ่ายแล้ว
ผู้ปกครอง จะทันไหมเนี่ย มันก็จำเป็น
เผลอแป๊บแป๊บ
อืม
นะคะ เพื่อการศึกษาเพื่อแบบ
ใช่
อืม
จบไปมีงานทำ อ่า
ค่ะ
เผลอแป๊บเดียวเขาบอกว่าเวลานี่ผ่านไปไวเหลือเกินแป๊บแป๊บ
จริงค่ะ
ท้ายปีหัวปีต้นปีนี่มากลางปีอีกแล้ว แล้วเผลอแป๊บเดียวจะพฤษภาแหมเข้าหน้าช่วงเปิดเทอม
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เตรียมเงินกันไม่ทัน นึกถึงสภาพตอนที่เราเป็นเด็กๆ
ใช่
แล้วคุณพ่อคุณแม่
ยิ่งครอบครัวที่มีบ้านลูกมี
เตรียมเงินกันนี่
สามสี่ คนอย่างเงี้
โอ้
โอ้โห
ยค่ะ
ลำบากเลย
เขาบอกว่า
ทีเดียว
ค่ะ
คนมีลูกคนหนึ่งนี่จนไปยี่สิบปี
พร้อมกันเลย
แล้วจะมีสองมีสามล่ะ
โอ้โฮ
แล้วเป็นฝาแฝดล่ะ
ขนาดขนาดยังไม่
โอ้โห
ขนาดยังไม่มีสักคนยังจนขนาดนี้ประสาอะไรกับมีลูกเพิ่มขึ้นมาให้เราต้องมีภาระ
ใช่
แต่ว่ามีภาระอย่างงี้เราก็ยอมนะ อืมคนเป็นพ่อคุณแม่เขา
อืม
เขาจะมองว่ายังไงบ้าง
คือยังไงก็ต้องสู้
ใช
ใช
นะเพราะฉะ
่
่
นั้นไปฟังเสียงของทางประชาชนที่เป็นผู้เป็นแม่ที่จะต้องหาเงินเตรียมพร้อมที่จะส่งเสียค่าเทอมให้กับลูกๆในช่วงเปิดเทอมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
คือทางผู้ปกครองเองจะต้องมีการเตรียมเงินที่จะใช้จ่ายยังไงบ้างไหมคะ
เตรียมครับต้องเตรียมล่วงหน้าแต่ว่าสำหรับผมคือผ่านมาแล้วครับตอนนี้เมื่อก่อนก็ก็ก็เตรียมครับต้องเตรียมไว้ก่อน
เวลาจะเปิดเทอมทีลูกหลานนี่เราลำบาก
ใช่ครับ
มากน้อยแค่ไหนคะช่วยบอกได้ไหม
ต้องต้องต้องเตรียมไว้แหละครับว่าว่าจะใช้เงินยังไงช่วงปิดเทอมอะไรเนี่ยต้องเตรียมไว้ก่อนแหละครับเรื่องประหยัดเนี่ยนะครับก็คือว่ารายรับรายจ่ายแหละครับต้องดูตรงนี้แหละครับว่ารายรับมายังไงรายจ่ายเป็นยังไงต้องต้องดูตรงนี้แหละครับก็ต้องต้องทำมาหากินแหละครับ
เปิดเทอมแต่ละทีเนี่ยแต่ละคนบ่นกันระนาวเลยเรื่องเสื้อผ้าชุดนักเรียนเอ่ยเรื่องหนังสือเอ่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้อันนี้ก็จำเป็นครับเพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในในในการศึกษาหนังสือก็ต้องใช้เสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะนั้นค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าในในส่วนของพนักงานองค์การเองก็มีกองทุนสนับสนุนหรือว่าสามารถจะเบิกสวัสดิการในของการศึกษาได้แต่ก็เป็นห่วงกับประชาชนโดยทั่วไปที่ไม่สามารถจะเบิกพวกค่าเล่าเรียนพวกรายได้พวกนี้ก็เดือดร้อนฮะ
มีต้องพึ่งพาลงตึงลงรับจำนำเคยฟังหรือว่าหลายๆคนที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
มีครับอันนี้ก็มีเพราะว่าบางทีค่าใช้จ่ายของของนักเรียนหรือว่าบุตรหลานแต่ละชั้นเนี่ยมันต่างกันบางคนก็เป็นพันบางคนก็เป็นหมื่นเสร็จแล้วเนี่ยพอหมุนค่าใช้จ่ายไม่พอก็จำเป็นจะต้องไปเข้าโรงรับจำนำนะครับก็คือบางทีประชาชนที่เข้ามาใช้บริการเขาก็จะเล่าให้ฟังโอ้ยปีนี้ไม่ไหวโอ้ยเทอมนี้ไม่ไหวต้องไปเข้าโรงรับจำนำมาก็ต้องมาหมุนเงินกันก็ทำความเดือดร้อนให้กับกับพ่อแม่ผู้ปกครองเหมือนกัน
ค่ะ ท้ายนี้อยากให้ฝากในฐานะประชาชนและก็ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือฝากลูกหลานฝากคนค้าขายยังไงที่แบบให้ช่วยเห็นใจประชาชนปากท้องตาดำๆกันบ้าง
ครับอันนี้ก็ต้องฝากกับหน่วยงานนะครับคือเรื่องเรื่องของค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเล่าเรียนค่าเทอมค่าอะไรก็แล้วแต่ละที่เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนนะครับทุกระดับชั้นก็คือไม่อยากให้เป็นภาระมากนักหน่วยงานของรัฐที่มีส่วนช่วยประหยัดให้กับประชาชนหรือผู้ปกครองได้ก็ควรจะมองเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วย
นี่ก็เป็นเสียงของคุณผู้ปกครองส่วนหนึ่งนะคะที่ก็ต้องมองกันไว้แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆต้องมีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนเพราะว่าถ้าหากว่าเผลอไปใช้ส่วนนี้เข้าเนี่ยเป็นเรื่องเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกๆก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าค่าเทอมในการที่จะเล่าเรียนด้วยใช่
ใช่ ก็อาจจะหมุนไม่ทัน โดยเฉพาะกับคุณผู้ปกครองที่บุตรหลานเรียนอยู่โรงเรียนของเอกชน
อืมใช่
อืม
ใช
ค่ะ
่
อันนี้ค่าใช้จ่ายก็จะสูงแพงขึ้นไปอีกด้วย
อืม
เอาอย่างยกตัวอย่างบ้านดิฉัน
ค่ะ
มีหลานพร้อมกัน ห้า คน
โอ้โฮ
อื้อฮือ
แล้วเรียนโรงเรียนเอกชนล้วน
อืมนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าการที่เราให้สังคมที่ดีกับเขานั่นก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวบุตรตัวหลานนะคะที่ดี
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณเรื่องของค่าใช้จ่ายเราก็ต้องดูด้วยว่าเราสามารถ support ตรงนี้ได้หรือเปล่าด้วย
ดิฉันจำได้ว่าเคยเห็นใน
ค่ะ
Facebook ช่วงที่ผ่านมามีแบบผู้ปกครองที่แบบว่าเล่น
ค่ะ
Facebook ด้วยบ่นผ่านหน้า
ค่ะ
Facebook ค่ะ บอกว่าแหมสมัยก่อนตอนฉันเด็กๆเนี่ยนะ
อืม
พ่อแม่เนี่ยจ่ายเงินค่าเทอมแค่นี้เต็มที่ไม่เกิน ห้าพัน เจ็ดพัน เดี๋ยวนี้พอมาเป็นผู้ปกครองเองโอ้โห เป็นหมื่นนี่ยังไม่ถึง แบบยังแบบยังไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็ที่บอกว่ารัฐมีมีงบให้ที่บอกว่าช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาเรื่อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนังสือ แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงเนี่ยมันจ่ายนู่นนี่นั่นจิปาถะเพิ่มเติมกว่าอีกนะ
อืม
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 แล้วไหนจะมหาลัยสมัยนี้ก็คือออกนอกระบบ จากหน่วยกิตแบบเพียงไม่กี่สิบบาท
อืมค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณร้อยสองร้อย
ค่ะ
โอ้โฮ
นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งเราไม่ได้พูดเฉพาะถึงเรื่องราวของค่าใช้จ่ายในค่าเทอมแต่ละอย่างเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของการ support เรื่องการศึกษาให้กับเด็กๆก็มีส่วนสำคัญมากๆที่รัฐบาลเองก็ควรจะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการตรงนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันเอาแล้ววิธีการในการที่คุณผู้ปกครองในเมื่อบางคนอาจจะหมุนเงินไม่ทันเนี่ยเขามีวิธีการยังไงไหมคะที่จะไปหาเงินมาเพิ่มหรือว่าหรือว่าไปไปปั๊มเงินมาเพิ่มเอาเขามีวิธีการยังไงตรงนี้บ้างหรือเปล่าคะ
อืม ใช่ค่ะ อ่าสำหรับคุณผู้คุณผู้ปกครองที่หมุนเงินไม่ทัน
ค่ะ อืม
สถานธนานุเคราะห์นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เนื่องจากมีดอกเบี้ยถูกกว่าการที่จะไปกู้นอกระบบ
อืมค่ะ
ซึ่งดิฉันเองก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับท่านผอ.สำนักงานสถานธนานุเคราะห์นะคะ
อืม
เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมรับช่วงเปิดเทอมนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
เตรียมความพร้อมนะคะในช่วงที่จะเปิดเทอมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ครับก็เป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงเปิดเทอมเราก็คำนึงถึงความต้องการของผู้ปกครองนะครับที่มีความต้องการใช้เงินไปเพื่อบุตรในการศึกษาเล่าเรียนนะครับเราก็ได้เตรียมเงินเป็นพิเศษทุกๆปีนะฮะสำหรับปีนี้เราก็ได้ช่วงนี้เราก็เตรียมเงินอยู่ประมาณห้าร้อยล้านบาทนะครับในการให้บริการแก่ผู้ปกครองที่จะต้องการใช้เงินโดยนำทรัพย์สินของตนเองมาจำนำนะครับ
ค่ะ ทีนี้ปีนี้กับปีก่อนค่ะ คาดว่าปีนี้คนจะเข้ามาใช้บริการมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับสำหรับปีนี้เราก็คาดว่าน่าจะมีประชาชนมาใช้บริการมากขึ้นนะเนื่องจากที่ผ่านมาก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ในการศึกษาของบุตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ ออกนอกระบบกันเยอะนะฮะแล้วทำให้ มีค่าหน่วยกิตอะไรต่างๆเพิ่มสูงขึ้นนะฮะและค่า อุปกรณ์เครื่องเขียนก็มีราคาเพิ่มขึ้นนะประชาชนก็ มีความต้องการใช้เงินมากขึ้นนะเป็นประจำทุกปี
ค่ะ
ก็เราก็คิดว่าเราต้องเตรียมเงินไว้เพียงพอกับความที่ต้องการที่เพิ่มขึ้นก็เป็นประจำทุกปีเราเองช่วงที่เปิดเทอมเนี่ยเราก็จะลดดอกเบี้ย
อืม
จากเดิมที่เรา ใช้อยู่เนี่ยลงมาประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์นะฮะอันนี้ในช่วงช่วงช่วงเปิดเทอมซึ่ง เราก็คาดว่าในช่วง เปิดเทอมเป็นต้นไปเราก็จะมีการพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยนะลงมาประมาณสักยี่สิบห้า สตางค์นะครับ
เป็นสิ่งของประเภทไหนอะคะมากที่สุดที่ที่ได้รับจำ
ก็โดยปกติแล้วส่วนใหญ่ทรัพย์ที่ประชาชนมาจำนำก็ประเภท ทองคำ จะเยอะสุดประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นทองคำครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ปกครองคนไหนที่ยังไม่สามารถหมุนเงินได้ทันจริงๆ
ค่ะ
ก็คือนำสินทรัพย์ส่วนตัวเนี่ยเข้าไปที่สถานธนานุเคราะห์เพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
รับเงินส่วนนั้นออกมา แล้วเขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆในช่วงเปิดเทอมด้วย
ใช
เห็นบอกว่า
่
ค่ะ
ปีนี้นะคะทางโรงรับจำนำต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางภาครัฐเองหรือว่าเอกชนเนี่ยนะคะจะต้องมีการเตรียมเงินเพิ่มถึงสองเท่า
ค่ะ
อย่างบางที่สมมุติว่าอย่างโรงรับจำนำที่น่านหรือว่าตามต่างจังหวัดเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจากปีที่แล้วเนี่ยเตรียมเงินไว้ประมาณสิบห้าล้านบาท
อืมค่ะ อือฮึ
ช่วงนี้ต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นประมาณสามสิบล้านบาทเพราะว่ามีคนมาจำนำเพิ่ม
อุ๊ยทำไมต้องเยอะขนาดนั้นล่ะคะคุณ
ไม่ว่าจะเป็น ต่อเนื่องช่วงสงกรานต์
อ
สงกรานต์เทศกาลต่างๆนี่ต่อเนื่องมายาวแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดเทอมด้วยและ
ืม
ราคาข้าวของ
หลายๆคนใช่ค่ะเขาบอกว่า
แต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้น
เขาบอกว่า
อืมค่ะ
ไม่ใช่แค่ รุ่นแบบรุ่นใหญ่อย่างเดียวที่จะไปเข้าโรงรับจำนำหรือที่เขาเรียกกันว่าโรงตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนวัยกลางคนกับวัยรุ่นนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็เข้ากันบ่อยเหลือเกินเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นทองคำเหมือนอย่างที่คุณเฟยบอกแล้วก็
อื ม
ใช่
ค่ะ
รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้ากล้องดิจิตอลต่างๆอะไรอย่างนี้ก็มีผลเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
สามารถนำไปเข้าโรงรับจำนำได้
ค่ะ ถ้าหมุนเงินไม่ทัน เพราะว่าตรงนี้เขาจะ
อืม
คือตาม ตามกฎแล้วเขา
ดอกเบี้ยจะต่ำกว่าใช่ไหม
ใช่ ต่ำกว่าที่เราจะไปกู้นอกระบบอะค่ะ ถ้านอกระบบนี้ก็คือเหมือนจะคิดร้อยละยี่สิบ
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่มีเงินจ่ายเนี่ย เขาก็อาจจะตามทำร้ายร่างกายตามที่เป็นข่าวกัน
อ่ามัน
เห็นกันบ่อย
อืม
ๆ
เขาเรียกว่า
แล้วในกรณีของสถานธนานุเคราะห์กรณีที่ถ้าหากว่าคนที่เอาเงินเอาของไปจำนำเนี่ยเขาเขาไม่สามารถมีเงินจ่ายดอกเบี้ยได้เขาจะมีนโยบายหรือมีเอ่อมีวิธีการในการจัดการกับลูกค้าพวกนี้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ตามกฎแล้วนะคะ ก็จะดู รับดูแลสินค้าของเราเนี่ยแค่ สี่ เดือนค่ะ
อืม
อืมถ้าเกินสี่เดือนก็
หรือ ถ้าเกิน สี่เดือนก็คือเขาจะ ยึดเป็นทรัพย์สินของเขา
ยึดไปเลย
เหมือนที่เขาบอกว่า
ได้เลย
อืม
สินค้าหลุดจำนำ
ใช
แล้วเอามาขายที่
อืม
่
แบบว่าราคาอาจจะถูกลงหน่อยอ่า
ก็จะถูกลงหน่อยอืม
อืม อย่าง อย่างถ้าคุณปุ้ยหาแว่น Ray-Ban สักหนึ่งอัน
อือฮึ
อ่า เขาก็จะมีเปิดประมูลนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสช่วง เก้าโมงเช้า
ว้าวที่ไหนคะที่ไหนคะ
อืมก็ไปได้
ที่สำ
ดิฉันสนใจ
<chuckles>
<laughs>
<laughs> ที่ไหนคะ
ที่
เอ๊ะคุณ
ที่สำนักงานธนานุเคราะห์
อย่าเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความสุขของตัวเองสิ
ไม่ที่บอกว่าที่ดิฉันบอกว่าดิฉันสนใจดิฉันอาจจะเข้าไปแบบว่าแปะโป้งก็ได้
<laughs> อ๋
อืม อ๋
แล้ว
อ
อ
เสร็จแล้วพอแปะเอาเอาทองไปแปะโป้งเสร็จปุ๊บอ้าวหันมาเจอเรแบนอาจจะแบบอ่านิด
อ่ะประมูลอ่ะ
อืมแล้วเวลาที่เขาให้ราคาเนี่ย
นึง
สมมุติ สมมุติทอง หนึ่ง บาท เขาจะให้ราคาต่ำกว่า ตีราคายังไงบ้างคะ?
ก็จะดูราคาตลาดจากตลาดเป็นหลักนะคะแล้วก็จะให้ต่ำกว่านั้นนิดนึงค่ะ
อืมค่ะ
แล้วแต่คุณภาพของทองที่ ที่ดูว่าเก่าหรือใหม่
อืม ก็ลองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ไม่สามารถที่จะหมุนเงินได้ทันจริง
อืม
อ่ะดิฉันก็มีข้อสงสัย
ๆค่ะ
ฉันก็เลยถามทางผู้อำนวยการ
ค่ะ
อ่ะอย่างครกกับสากมีไหมเดี๋ยวนี้
ใช่เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราจะฟังที่เขาบอกว่า
<laughs> ค่ะ
โรงรับจำนำนี่หิ้วอะไรเข้าไปในสากกระเบือยันเรือ
หม้อ
ก็ได้
รบนะได้หมด
อ่ะ ผอ.
เป็นยังไงบ้าง?
ก็บอกว่าแต่ก่อนมีนะ หม้อ หม้อสแตนเลส
มีจริง ๆ เหรอคุณ?
ได้ แปดสิบ เก้าสิบ อย่างเงี้ยก็เอา
ก็เอา
อ่าก็เอานะ
อืมอย่างน้อยก็เป็นเงินนะคะ
แล้วทางโรงรับจำนำนี่เขาก็รับด้วย
รับด้วย
อืม
แล้วถ้าหากว่าหลุดจำนำจริง ๆ เขาจะนำไปขายต่อได้ไหม?
ขายทอดตลาดค่ะ
ได้ด้วย
ขายทอดตลาด
มี เขาบอกว่ามี
<chuckles>
มีพ่อค้าคลองถม
อ
อืม
มาคอยรับซื้ออยู่
ืม
ไม่แน่อาจจะเห็นดิฉันไปประมูลเลแบนแล้วอาจจะเห็นคุณเฟยไปประมูลครกครก
<laughs> ที่บ้านขาดครกพอดี ที่บ้านขาดหม้อ ขาด ขาดไหพอดีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณผู้ปกครองที่กำลังมองหาอยู่ว่า เอ๊ะ เราช่องทางไหนที่เราจะสามารถหาเงินได้ทันสำหรับช่วงเวลาของการเปิดเทอมของลูกๆพอดีนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนหน้านี้แล้วนะคะ บรรดาเด็กๆก็จะมีการเปิดเทอมกันแล้ว ค่าใช้จ่ายก็จำเป็นจะต้องใช้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ก็ยังไงก็ลองดูเนาะ
อืม
<chuckles> ลองดูช่องทางนี้แต่ถ้าหากว่ามีช่องทางอื่น
ถ้ามันจำเป็นจริงๆ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแบ่งสัดส่วนเงินเก็บของเราไว้ให้ได้สัดส่วนดีๆ สามารถเก็บรักษาตรงนี้ไว้ได้จนกระทั่งสามารถนำมาเป็นค่าเทอมลูกได้ โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนทรัพย์สินของตัวเอง
ค่ะ
หรือว่าไปเบียดเบียนทรัพย์สินของคนอื่น ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
อาจจะแบบแบ่งด้วยออมด้วยฝาก
ค่ะ ใช่
ใช่
ด้วยอันนี้ก็น่าจะมีผล
ใช่
เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากที่จะกลับเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำอีก
ทำให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะเอาละค่ะ
โอเค
วันนี้หมดเวลาของเราสามสาวแล้วนะคะ แต่ว่ายังเข้ามาชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ